ก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับหลักทรัพย์ BYOND เองก็ขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่ก็ ค่อนข้างวิตกกังวลกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้นักลงทุนเนี่ยแยกนะครับระหว่างธุรกิจหลักทรัพย์กับธุรกิจลงทุนนะครับธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ยผลประกอบการของบริษัทหลักทรัพย์ BYOND ขาดทุนเล็กน้อยครับนะครับก็เป็นไปตามภาวะของตลาดนะครับถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับคู่แข่ง นะครับถือว่าเราขาดทุนน้อยถามว่าแล้วมันจะดีขึ้นยังไงนะครับ เราพยายามจะขยายฐานลูกค้านะครับเราพยายามจะขยายกลุ่มลูกค้าที่มีความหลากหลายมากขึ้นมีความเป็นสถาบันมากขึ้นนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยหลากหลายนะครับตอนนี้ครบทุกอย่างละ ธนาคารพาณิชย์โบรกแบงก์มีอะไรเรามีหมดนะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่โบรกแบงก์ไม่มีเราก็มีนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดต่อไป ส่วนในแง่ของผลประกอบการนะครับที่ภาพรวมเนี่ยมันยังค่อนข้างแย่ ก็หลักๆเลยจะมาจากการบันทึกนะครับผลขาดทุนจากเงินลงทุนนะครับที่เรามีการไปลงทุนด้วยนะครับแล้วก็มีการไปปล่อยกู้นะครับให้กับบริษัทไทยสมัยบัสนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ทำให้ผลประกอบการ overall โดยรวมเนี่ยขาดทุนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อแยกเฉพาะผลประกอบการของธุรกิจหลักทรัพย์นะครับก็ไม่ได้ขาดทุนอย่างที่เห็นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ตัวที่บ่งชี้ปัจจัยว่าเสถียรภาพของบริษัทเราเนี่ยมีมากขนาดไหนนะครับเราต้องมาดูที่ Net Capital ครับ NC ของเราเนี่ยทางกลต. require ไว้ประมาณ50นะครับเรามีประมาณ 1,100 ล้านนะครับในแง่ของตัว NCR นะครับกลต. require ไว้ประมาณ7 ถึง 14นะครับเรามีอยู่ 170% นะครับบางครั้งก็เกือบ200ในช่วงเวลา ในบางช่วงเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่จะกลัวว่าจะเจ๊งไหมนะครับสภาพคล่องจะแย่ไหมตอบได้เลยครับไม่มีปัญหาเราดีกว่าเกินครึ่งหนึ่งของบริษัทหลักทรัพย์ในประเทศไทยแน่นอนนะครับเราอาจจะไม่ได้มากเป็นอันดับ1 2 3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามองธุรกิจของ BYOND เนี่ยก็เลยอยากจะให้มองตัว NCR กับ NC เป็นหลักเพราะเราเป็นตัวกลางนะครับเราไม่ได้รับฝากทรัพย์สินของลูกค้านะครับหุ้นที่ท่านซื้อไม่เคยอยู่กับเรา อยู่ที่ TSD นะครับอยู่ที่ Custodian เงินฝากอยู่ในบัญชี Segregated Account นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตราบใดก็ตามที่นักลงทุนไม่ได้มาซื้อหุ้น BYOND หรือมาซื้อหุ้นกู้ซึ่งเราไม่ได้มีนะครับ เราไม่ได้สร้างความเสียหายหรือความเสียหายกับท่านเราเป็นเพียงแค่ตัวกลางวิธีในการจะดูว่าตัวกลางนั้นจะเจ๊งหรือจะรอดจะประสบปัญหาสภาพคล่องหรือไม่ให้ดูที่ NC และ NCR ว่าเขามีมากเพียงพอที่จะรองรับธุรกรรมที่ลูกค้าต่างๆเนี่ยจะแห่กันระดมกันเข้ามาทำธุรกรรมกับเขาหรือเปล่า นะครับดูแค่นี้พอครับ จริงแล้วเนี่ย ถ้ามอง สองฝั่งก่อนธุรกิจ brokerage กับธุรกิจ wealth เรามี 2 อย่าง brokerage เนี่ยโอเคครับก็ต้องเป็นไปตามภาวะตลาดนะครับก็คือ volume วันละ30,000นะครับทุกเจ้าโดนหมดนะครับน้องๆไม่ cover เงินเดือนโดน lay off โดนชดเชยกันเยอะแยะทุกเจ้าแต่เห็นหลายๆเจ้าเนี่ย lay off ก็ไป500-600คนในแง่ของการ lay off คนเรายังไม่มีนะครับในเรื่องการรับสมัครสมาชิก พนักงานใหม่ๆเรารับอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจุบันเนี่ย แล้ววันที่ผมมาเนี่ยมันมีประมาณ100คนปัจจุบันเนี่ยน่าจะ300คนแล้วนะครับทีม Product ทีม Back Office นะครับทีม front มากันเข้ามาอย่างต่อเนื่องแม้กระทั่งมีข่าวร้ายๆเกิดขึ้นตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ จำนวนลูกค้าจำนวนพนักงานเรายังปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับหรือแม้กระทั่ง ต่อให้จะมีข่าวร้ายขนาดไหนปัจจุบันเราดูแลลูกค้ารัฐวิสาหกิจนะครับ32แห่งลูกค้าบลจ.อีก5แห่งมันตอกย้ำอยู่แล้วครับว่าลูกค้าที่เขาเป็น sophisticate เนี่ยที่เขาสามารถ รับฟังแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจถึงคำว่า NCR NC ได้เนี่ยเขายังคงให้ความไว้วางใจเราอย่างต่อเนื่อง พิสูจน์ได้ครับจาก Market Share นะครับของการซื้อขายตราสารหนี้ตลาดรองของเราปัจจุบันขึ้นมาอยู่ที่อันดับ3ทั้งที่เราเพิ่งเปิดดำเนินการมาได้แค่เดือนนี้น่าจะประมาณเดือนที่ 7จริงๆจังๆเราก็ได้ที่3มาตลอดแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ากลุ่มเนี่ยคือลูกค้ากลุ่มสถาบันซึ่ง32เจ้าที่เราดูแลอยู่เนี่ยมีสินทรัพย์ภายใต้การดูแล 1.2 ล้านล้านบาทและมีมูลค่าเม็ดเงินรวมทั้งสิ้น 8.5 แสนล้านล้านบาทไม่มีคำว่าการันตีนะครับสำหรับผลตอบแทนครับเราไป service ในสิ่งที่เขาไม่มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว algorithm trade นะครับ private fund ที่เป็นมนุษย์ private fund ที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับเป็น AI trade ตราสารหนี้ตลาดรองนะครับพวกนี้ตราสารหนี้ตลาดแรกเราสามารถ service ได้เยอะนะครับเพราะว่าแน่นอนครับการที่ BYD จะเข้าไป service รัฐวิสาหกิจเนี่ยแน่นอนครับว่าเขาคงต้องตรวจนะครับว่าความมั่นคงเป็นยังไง counterparty risk เป็นยังไงผลิตภัณฑ์ของคุณหลากหลายความสามารถคุณเพียงพอที่จะรองรับธุรกรรมเขาได้หรือไม่ถ้าผมจะซื้อหุ้นกู้ตราสารหนี้ตลาดรองซื้อพันธบัตรของคุณวันละ500วันละ1,000 ล้านวันละ2,000 ล้านคุณมีปัญญาไหมสภาพคล่องรองรับ เราถูก test มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย วิทยาศาสตร์มาพิสูจน์นะครับว่าธุรกรรมที่มันเพิ่มขึ้นมานั่นหมายถึงความมั่นคง NCR หมายถึงสภาพคล่อง liquidity ถ้าเราไม่มีจริงเขาไม่ทำธุรกรรมกับเราและถ้าเขาไม่ทำธุรกรรมกับเราเราจะไม่มีที่สามอย่างที่ทุกท่านเห็น